สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ขวัญ
สวัสดีน้องแพตตี้ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ พบกับเราสองคนในรายการสุดสวยค่ะ
สุดสวยค่ะอุ้
โอ้
ย
ยวันนี้นะคะเป็นวันแรกของสัปดาห์เลยในการทำงานเนาะ
ใช่ค่ะนะคะ แล้วก็แบบปลื้มปิ่มมากเลยพี่ขวัญคือเราก็แบบรู้สึกว่าเราปลาบปลื้มกับเมื่อวานเนี้ยกับคุณแม่
ทำไมอ่ะ ได้ไปพาพาคุณแม่ไปไหน
ค่ะคือคุณแม่นางไม่อยากไปไหนนางไม่อยากไปไหนคือคุณแม่ก็อยากจะแบบว่าอยู่ในครอบครัวกับยายทำอะไรกินกันอยู่กับครอบครัวเมื่อวานหนูถือเป็นวันครอบครัวเลยอะค่ะ
ค่ะ อืม เออ อืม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  ค่ะค่ะ
รวมญาติ
ก็คือสรุปของแพตตี้ก็ทำอะไรทานอยู่ที่บ้าน
ใช
ก็ happy แล้วนะคะ
่ ใช่ไหมคะ
ของพี่ขวัญนี่หยดน้ำลูกสาวค่ะ แอบเซอร์ไพรส์แม่นะคะ ไปเอาช่อดอกไม้ดอกมะลิกับดอกพุธอ่ะมาให้อ่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้ยแค่นี้นะแล้วก็แบบว่าบอกเนี่ยหนูรักแม่นะโอ้ยน้ำตาจะ
น้ำตาไหลไหมคะ
ไหลพรากเลย
ไหลพรากไหลพรากเป็นไงล่ะ
<laughs> โอ้ยนะยิ้มทั้งวันเลยค่ะเนาะมีลูกอ่ะการที่เรามีลูกเรารักลูกของเราสุดชีวิตของเราอยู่แล้ว
ใช่ไหม ใช่แล้วนะคะเขาถึงได้บอกว่าไม่มีรักใดที่จะบริสุทธิ์เท่ารักของแม่
ค่ะ โอ้ยตายซาบซึ้งขนลุกขนลุก
จริงๆเลยซาบซึ้ง ยังซาบซึ้งอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น
อืม ใช่อุ้ยช่วงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
คนไทยเราเนี่ยหน้าตาเบิกบานเนี่ยหน้าบานเท่ากระด้งเลยอะ
เออยิ้มแย้ม <laughs> ใช่
<laughs> เนอะความโอ้ภูมิใจแทนอะไรล่ะ
ภูมิใจเนาะ ก็นั่งดูแบดมินตันก็
ลุ้นเนาะ
อย่างนี้ค่ะ
ใช่
น้องเมย์
เก่งจริง ๆนะคะเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์จริง
เก่งมาก
ๆสำหรับน้องเมรัชนกอินทนนท์
ใช่ค่ะพี่ขวัญได้นั่งดูไหมคะวันนั้น
นะคะ ไม่ได้นั่งดูพี่มาดูตอนข่าวแล้วที่แบบน้องได้เหรียญทองแล้ว
จริงๆ ใช่ไหมนี่เหมือนกันไม่ได้นั่งดูแต่แบบได้มาดูข่าวแล้วแบบได้ไปตามไอจีดาราหลายคนรีบแบบส่งกำลังใจให้น้องแบบเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
อืม อืมอืมอืม ค่ะ ก็น้องเมย์บอกว่าเนี่ยแหละเป็นของขวัญวันแม่คือเหรียญทองเอามาให้แม่
อืม จริงป่ะ ลด
วันแม่เนาะ
น้ำตาจะไหลเนาะ
ใช่
แต่เรานะคะ วันนี้รายการสุดสวยมีวินาทีแห่งความปลื้มปิติของคนไทย และเป็นวินาทีแห่งแบบการคว้าชัยชนะของน้องเมย์มาฝาก
ค่ะ ดูแล้วขนลุก
ขนลุกไหมเราไปดูกันดีกว่าเราไปดูกันดีกว่าอุ้ยอยากดูมาก
อยากดูอยากดู ค่ะ
It's gone wide! The eighteen-year-old from Thailand, the youngest ever world champion, the first ever world.
She made history.
แบดมินตันชิงแชมป์โลกที่เมืองกวางโจวประเทศจีนรอบชิงชนะเลิศหญิงเดี่ยวน้องเมรัชนกอินทนนท์ชนะลีเซียวเล่ยเจ้าถิ่นมือหนึ่งของโลกและมือหนึ่งของรายการไป สองต่อหนึ่ง เกม ยี่สิบสองต่อยี่สิบ สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ นะคะสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักแบดมินตันสาวไทยคนแรกที่เข้าชิงแล้วก็เป็นแชมป์โลกที่อายุน้อยที่สุดในโลกด้วยวัยเพียง สิบแปด ปี หก เดือนเท่านั้นโดยในวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า สิงหาคมนี้จะประกาศอันดับแบดมินตันโลกอย่างเป็นทางการซึ่งเป็นที่แน่นอนแล้วว่าน้องเมย์จะขยับแซงหน้าจูเลียนเชงจากเยอรมนีขึ้นมาเป็นมือสองของโลกอย่างแน่นอนค่ะ
ลดมาก
เนอะ ตายแต่เราเป็นแม่นี่เราก็แบบหืมปลื้มลุ้นแทนลูกเนอะเราก็
เราสกอร์นี่ห่างมากนะคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยให้รู้เลยนะคะว่า เราคนไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเยาวชนไทยเนี่ยก็มีศักยภาพถ้าตั้งใจจริงแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรมีแรงใจนะคะฮึดสู้แล้วก็ขยันจริงๆเนี่ย
ถูกต้อง
ชัยชนะไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอน
ถูกต้องเพราะว่าจริงๆแล้วน้องเมย์เนี่ยเขาตีแบบตั้งแต่ห้าขวบเลยนะคะพี่ขวัญ
อ๋อ
เป็นคนร้อยเอ็ดแล้วก็ตีแบบตั้งแต่ห้าขวบตีตีตีมุ
อ๋อ ค่ะมุ่งมั่น่
งมั่นมาก
อืมไม่ท้อถอย
แล้วฟังเขาสัมภาษณ์เขาแบบมุ่งมั่นที่จะไปต่อเรื่อยๆคือไม่หยุดที่จะพัฒนาแบบบางคนบอกว่าได้แค่นี้พอแล้วอย่างนี้ไงแต่นี่แบบพัฒนาเรื่อยๆใช่ค่ะ
อืม เออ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  เนาะขนาดอายุยังน้อยนะคะอุ้ยอนาคตไกลแน่นอกจากจะสร้างรอยยิ้มให้กับน้องเมย์และครอบครัวแล้วนะคะสิ่งที่สร้างความปลื้มปิติให้กับน้องเมย์แล้วก็ครอบครัวอีกอย่างหนึ่งนะคะโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่ายินดีมากค่ะเพราะว่าเมื่อวันที่
ใช่ค่ะ
สิบสอง สิงหานะคะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะให้ท่านผู้หญิงพรณีมหานนท์ค่ะรองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถเชิญดอกไม้พระราชทานแสดงความยินดีให้กับน้องเมรัชนกอินทนนท์นะคะ
โอ้ยลด
ที่สามารถคว้าแชมป์โลกแบดมินตันหญิงเดี่ยวได้ที่สมาคมแบดมินตันถนนวิทยุค่ะโอ้ยเป็นเขาเรียกว่าถือเป็นเกียรติแก่วงตระกูลมากๆเนาะ
ใช่แล้วแบบดูแล้วโอ้โหเด็กอ่ะเด็กคนหนึ่งอ่ะที่ได้รับพระราชทานดอกไม้
อืม ใช
คือ่เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กับครอบครัวและวงตระกูลค่ะ
ใช่ค่ะถือเป็นมงคลเลยนะคะ
ใช่ค่ะและในวันเดียวกันนะคะผู้แทนพระองค์ในพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ค่ะได้นำดอกไม้ประทานแสดงความยินดีแก่น้องเมย์ด้วยเช่นกันค่ะซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยจริงๆแล้วก็โปรดการตีแบดมินตันมากนะคะโอ้โหลดมากรูปนี้เก๋อะเมื่อกี้
ค่ะ อืม ติอืมค่ะ ค่ะ ใช่ เนาะก็เอาเป็นว่าถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีกับของเยาวชนนะคะให้เป็นแรงบันดาลใจนะคะสำหรับน้องๆเยาวชนที่มีความฝันนะคะแล้วก็พยายามมุ่งมั่นตั้งใจแล้วสักวันหนึ่งก็จะไปถึงจุดนั้นแบบน้องเมย์
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีความพยายามนะคะเหมือนพวกเราสองคนทำในสิ่งที่เรารัก
ค่ะ
<laughs> ช่วงหน้ากลับมาแพตตี้มีแฟชั่นกระเป๋ามาฝากนะวันนี้
ค่ะ ว้าวในช่วงเคล็ดลับความสวยอะเหรอ
ติดตามเลย ในช่วงหน้าใช่ในช่วงเช็คความสวยช่วงหน้า
อ๋อค่ะค่ะ
รวมไปถึงแต่ละช่วงในรายการพี่ขวัญมีอะไรมาฝากเยอะแยะมากมาย
ถูกต้องค่ะพลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวเลยนะคะท่านผู้ชม
เบรกกันนะคะช่วงหน้าเจอกันค่ะ
ค่ะ